อย่างผิวเนี่ยที่เราเห็นชัดๆเลยเนี่ยในผู้สูงอายุเนี่ยถ้าเรามีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่บ้านเนี่ยบางทีเนี่ยเราจะเห็นอันดับแรกเลยเวลาที่ ท่านไปชนหรือกระแทกอะไรบางทีไม่ได้แรงเลยค่ะ นะผิวเนี่ยจะช้ำง่ายมีเลือดออกง่าย พวกนี้เนี่ยก็คือเป็นอันนี้คือความเสื่อมของผิวแล้วก็เส้นเลือดนะคะผู้สูงอายุเนี่ยจะเส้นเลือดเปราะแล้วก็แตกง่ายดังนั้นเนี่ย ผู้สูงอายุเนี่ยเราอาจจะต้องระวังเรื่องการกระทบกระแทกแล้วก็อันที่สองปัญหาของผู้สูงอายุที่เป็นหลักก็คือเรื่องผิวแห้งผู้สูงอายุเนี่ยผิวจะค่อนข้างแห้งแห้งมาก หมอแนะนำว่าควรจะต้องเอาครีมบำรุงผิวอะค่ะไว้ในห้องน้ำเลยหลังจากอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเช็ดตัวให้หมาดๆเสร็จแล้วเนี่ยทาครีมบำรุงผิวลงไปครีมบำรุงผิวเนี่ยจะซึมดีกว่าที่เราออกมาทาเหมือนกับอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นชั่วโมงแล้วมาทาพวกนี้เนี่ยบางทีเนี่ยเขาจะซึมลงผิวยากกว่านะคะ กลุ่มผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายเนี่ยอันนี้เขาจะเป็นกลุ่มพิเศษอีกกลุ่มหนึ่งเลยนะคะกลุ่มนี้เนี่ยอย่างที่ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขาเนี่ยคือกลุ่มที่ผิวแพ้ง่ายดังนั้นเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ย ทุกอย่างทุกผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้เนี่ยเขาจะต้องใช้สำหรับคนที่ผิวบอบบาง ใช้สำหรับคนผิวแพ้ง่ายคนกลุ่มนี้เนี่ยเราพบว่าส่วนส่วนผสมที่จะทำให้เกิดผิวแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายเนี่ยจะเป็นหนึ่งน้ำหอม อันที่สองก็จะเป็นพวกสารกันบูดดังนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการเลือก ผลิตภัณฑ์นิดนึงนะคะว่าอย่างเงี้ยพยายามอย่าเลือกอะไรที่มีน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยผลิตภัณฑ์เนี่ยหมอว่าก็ทำมาง่ายขึ้นนะคะเขาก็จะเขียน ไว้ที่ฉลากว่าเป็นพวก hypoallergenic จะใช้สำหรับคนผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ยค่ะ อันดับแรกเนี่ยเราจะต้องดูลักษณะผิวก่อนนะคะว่าว่าเราเนี่ยเป็นลักษณะผิวแบบไหนเพราะผิวแต่ละแบบก็จะดูแลไม่เหมือนกันนะคะ ง่ายที่สุดดีที่สุดก็คือคนผิวปกติคนผิวปกติเนี่ยพวกนี้เนี่ยก็คือใช้ครีมบำรุงผิวล้างหน้าพวกที่เขาจะง่ายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ดูแลทำดูแลผิวตามปกติได้เลยอันที่สองเนี่ยก็คือคนผิวมันคนผิวมันก็คือคนที่มีรูขุมขนกว้างหน้ามันเป็นสิวง่าย ผลิตภัณฑ์ที่จะใช้ในในคนที่ผิวมันเนี่ยก็คือควรจะต้องเอ่อไม่ไม่มีส่วนประกอบของพวกออยล์พวกสารกระตุ้นให้เกิดสิวนะคะแล้วก็ลักษณะผิวที่สามก็คือเป็นผิวแห้งผิวแห้งก็คือเอ่อพวกนี้เนี่ยจะต้องใช้ครีมบำรุงเนี่ยที่เนื้อหนักขึ้นอาจจะต้องบางคนเนี่ยอาจจะต้องใช้อะไรที่มีออยล์เป็นส่วนประกอบเพื่อเก็บความชุ่มชื้นของผิวเนี่ยให้ได้เยอะที่สุดนะคะแล้วก็อันที่สี่ก็คือเป็นคนผิวผสมซึ่งเป็นกลุ่มที่ที่เจอค่อนข้างเยอะนะคะผิวผสมก็คือบริเวณ T-zone บริเวณหน้าผากแล้วก็ตรงตรงตรงกลางเนี่ยบางทีจะมันแต่ตรงแก้มเนี่ยแห้งคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะใช้ครีมค่อนข้างยากนิดนึงหมอแนะนำว่าก็คือถ้าเป็นสิวก็จะใช้ ครีมลดลดการใช้ที่เป็นน้ำมันเป็นออยล์นะคะแล้วก็ตรงบริเวณ ตรงแก้มที่แห้งเนี่ยเราก็ใช้ครีมบำรุงผิวทาเฉพาะตรงแก้มไม่ต้องทาทั่วหน้า นะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ หมออยากให้เวลาบำรุงผิวเสร็จเนี่ยทุกคนเนี่ยควรจะต้องใช้กันแดด กันแดดแล้วเพราะว่าแสงเนี่ยเป็นตัวทำให้ผิวเนี่ย เสื่อมสภาพทำให้ผิวเนี่ยเสื่อมทำให้ผิวแก่เร็วนะคะ